งานเสวนา Do It Better Talk วันนี้นะครับเป็นธีมที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆ เพราะว่าเป็นเวทีในการจุดประกายความคิด ตั้งคำถามว่าคนเล็กๆ อย่างพวกเราเนี่ยจะสามารถทำอะไรได้บ้าง ที่จะทำให้โลกนี้เนี่ยดีขึ้น
สังเกตว่าเรื่องทั้งหมดรวมไปถึงความเปลี่ยนแปลงอีกหลายครั้งบนสังคม สิ่งแวดล้อมแล้วก็โลกใบนี้เนี่ย มาจากคนตัวเล็กๆ อย่างเราเนี่ยแหละค่ะ วันนี้ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งกับการทำงานที่ป่าสาละแล้วมีโอกาสที่จะมาแบ่งปันเรื่องของคน4คน ซึ่งเป็นคนที่ตัวเล็กๆ เขามีวิธีที่จะทำให้โลก ให้สิ่งแวดล้อมให้สังคมดีขึ้นด้วยวิธีของเขาเอง
ยังมีวิทยากรอีกหนึ่งท่านนะครับ แน่นอนว่าทุกท่านน่าจะรู้จักกันดีนะครับ เป็นผู้สร้างนิตยสารขวัญใจคนรุ่นใหม่นิตยสาร a day นะครับ แต่หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าก่อนหน้าที่จะมาเป็นบก.ของ a day นี้ ท่านได้เคยทำงานเป็นนักวิชาการ แล้วก็เป็น NGO ด้านสิ่งแวดล้อมมาก่อนนะครับยังไงผมขอทุกท่านปรบมือต้อนรับคุณทรงกลด บางยี่ขันบก.ของ a day ด้วยครับ
สวัสดีครับฮัลโหลนมัสการพระคุณเจ้าและสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่โปสเตอร์ข้างล่างครับผมเห็นข้อความหนึ่งเขียนเอาไว้ว่าคนเล็กๆ สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างนะครับ ผมเคยนึกถึงประโยคนึงขึ้นมา ซึ่งฝังหัวผมมาสัก 20 กว่าปีแล้วมั้งฮะเป็นประโยคที่อยู่ในปกหลังของ หนังสือนิทานของมูลนิธิเด็กนะครับ ที่มีการประกวดกันแล้วก็เอานิทานชนะเลิศมาตีพิมพ์ หลังหนังสือปกเล่มนั้นเขียนเอาไว้ว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีโอกาสที่จะสร้างฝันสานจินตนาการให้กับคนรอบข้าง ขอจงสร้างแต่ฝันดี เพื่อฝันนั้นจะได้เติบโตขึ้น พร้อมกับความทรงจำที่งดงาม ผมจะมาเล่าเรื่องนี้ครับ คือถ้าย้อนกลับไปว่าทำไมผมถึงเป็นแบบนี้ได้ เป็นคนทำสื่อที่คิดเรื่องสังคม อะไรพวกนี้นะฮะต้องย้อนกลับไปสมัยเรียนมหาวิทยาลัย ผมว่าจุดเปลี่ยนหนึ่งคือการได้ไปค่ายนะครับ สมัยเรียนค่ายของชมรมอนุรักษ์สภาพแวดล้อมของจุฬานะครับ ซึ่งสมัยเด็กๆผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยการทำค่าย เชิง สายลมแสงแดดเนี่ยมันช่างกระจอกซะจริง ๆ การทำค่ายประเด็นดูเท่กว่า แต่ว่าพอเราแก่ตัวลงนะฮะแก่ตัวขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็พบว่าจริง ๆ แล้ว กิจกรรมอะไรก็ตามนะฮะมันไม่สำคัญหรอกว่าคุณทำเรื่องยากเรื่องง่าย เรื่องหนักเรื่องเบา นะฮะมันสำคัญที่ว่า มันไม่สำคัญว่าคุณทำอะไรกับมันหรอก แต่มันสำคัญว่าคุณได้อะไรจากมันต่างหาก ซึ่งเมื่อผมถูกหลอกไปค่ายที่เขาว่ากันว่าดูจะสวยวิวสวยไปเดินป่านะฮะสิ่งที่ไปเจอกลับไม่ใช่ความงดงามแบบนั้นผมไปเจอ2เรื่องครับ เรื่องแรกก็คือผมไปเจอต้นตอของปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ไม่เคยรู้มาก่อน ไปค่ายได้ยินเสียงตัดป่าถามว่าใครตัดตำรวจตัดโอ้โหมันเปลี่ยนโลกมากนะฮะ คือเมื่อก่อนคิดว่าโจรตัดเฮ้ยตำรวจตัดว่ะ คือเราตั้งรับไม่ทันเลยนะครับ นั่นคือส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือ เราเจอปัญหานะฮะเจอปัญหา และก็ท้องถิ่นเล็กๆเหล่านี้เราเจอคนแก้ครับเราเจอคนเล็กๆที่สื่อไม่ได้ไปโฟกัสกับพวกเขากำลังตั้งใจแก้ปัญหาใหญ่ๆซึ่งเรารู้สึกว่าโหยคุณพี่พวกนี้เจ๋งว่ะ อยากเป็นคนอย่างนี้บ้างนะฮะเป็นคนที่ทำงานเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ที่สร้างประโยชน์ให้กับผู้คนได้ พอไปค่ายแบบนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เลยเริ่มสับสนกับตัวชีวิตตัวเองว่าเราจะเอาอะไรดี เรียนเศรษฐศาสตร์มานะฮะก็คิดว่าเอ๊ะเราจะยังไงต่อดีนะก็เลยเลือกเรียนเศรษฐศาสตร์สิ่งแวดล้อมเพื่อให้ยังไปในสายนี้ต่อนะครับ ดังนั้นไอเด็กหนุ่มในวันนั้นก็เลยคิดว่าเอาล่ะชีวิตฉันต่อจากนี้ไปฉันจะทำงานที่ออกแรงหมุนโลกที่เป็นส่วนของการเปลี่ยนแปลงโลกให้ได้อหังการมากนะครับ ก็เลยจบมาก็เลยทำงานเป็นนักวิชาการก่อนเพราะคิดว่านักวิชาการต้องเปลี่ยนแปลงโลกได้เข้าบริษัทไป เป็นภาคธุรกิจมันต้องเป็นทุนสามัญมันต้องเปลี่ยนแปลงโลกไม่ได้นะฮะเด็กๆที่แบบนั้นนะฮะ แต่ทำงานนักวิชาการถัดมาปั๊บเป็น NGO อยู่ที่ WWF ประเทศไทยนะฮะก็ทำงานอยู่สักพักใหญ่ๆแล้วก็แบบโหสนุกจัง คือตอนสมัยทำงานเนี่ยผมว่าผมเก่งมากนะฮะคือไม่ได้มีใครบอกผมนะแต่ผมรู้สึกว่าผมเก่งมากลองคิดดูสิฮะว่า ผมเรียนปี1ตอนอายุ16นะฮะ แล้วก็ช่วง16ถึง20เนี่ยช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เจอ NGO สายเข้มแข็งมากมายนะฮะลงพื้นที่เข้าไปเดินป่าทำงานกับ NGO ไทยเข้าใจเรื่องระบบนิเวศอย่างถ่องแท้งานวิชาการก็รู้เยอะนะครับจบภาคอินเตอร์มาเพราะฉะนั้นเรื่องทฤษฎีสิ่งแวดล้อมโลกเข้าใจอย่างละเอียด ทำงานกับฝรั่งผมว่าผมเก่งนะฮะคือไม่มีใครบอกนะผมเชื่อว่าอย่างนั้น แล้วก็ขณะที่เราคิดว่าเฮ้ยฉันเก่งมากว่าฉันเป็นหนึ่งในคนที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ก็มีโทรศัพท์ดังมาหนึ่งสายจากคุณโหน่งวงศ์ทนงซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง a day นะครับ พี่โหน่งไม่ได้พูดพร่ำอะไรมากนอกจากบอกว่าก้อง พี่อยากชวนก้องมาเป็นบก. a day ผมก็หยุดนึกอึ้งไปสักพักหนึ่งว่าเฮ้ย a day เป็นสิ่งที่เรารักมากเราเติบโตมากับมันเราซื้อหุ้นมันด้วย นะฮะแล้วก็เฮ้ยชวนเป็นบก. a day เหรอก็ดีนะแต่ว่าความฝันอยากเปลี่ยนโลกเป็น NGO ล่ะเฮ้ยมันยังไงดีวะ เก่งด้วยนะเก่งด้วยเฮ้ย มันยังไงดีวะ ก็สับสนอยู่อย่างเงี้ยนะฮะว่ายังไงดีเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสักเดือนหนึ่งนะครับท้ายก็คิดว่า ทำงานเป็นออกจากวงการ NGO ดีกว่าเข้ามาสู่วงการแสงสีดีกว่า ด้วยเหตุผลว่าสมัยนั้นผม อยู่ฝ่าย communication ของ WWF เนี่ยนะฮะ แล้วก็ทุกครั้งที่อยากเสนอประเด็นเนี่ยผมก็ต้องนั่ง list ข้อมูลแล้วก็ส่ง press kit press release ไปให้สื่อ ถ้าพี่ๆสื่อมวลชนไม่ลง ก็ไม่เป็นข่าวไม่เป็นที่รับรู้อีกครั้งหนึ่งผมเคยส่งแบบเนี่ยฮะบทความเรื่องโลกร้อนเนี่ยผมทำอยู่ฝ่าย climate change ว่าการที่ไทยลงนามในเกียวโตโปรโตคอลจะดีเสียอย่างไรบ้างส่งไป พี่ในนิตยสารชั้นนำของประเทศหลังที่ผมคิดว่าผมฝากหวังไว้เขาได้อะเขาบอกว่าน้องมันยากไปว่ะอย่าลงเลย ผมก็ชิบหายได้เกิดว่าผมฝากพี่ไม่ได้แล้วเมืองไทยจะฝากใครได้วะ ผมก็เลย เป็นสื่อเองอาจจะดีก็ได้นะ เรามาเป็นสื่อดีกว่า แล้วก็เลยเอาวะ มาเข้ามาสู่การทำสื่อ ซึ่งผมจบเศรษฐศาสตร์มานะฮะเป็น NGO ทั้งชีวิตอยู่แต่ต้นไม้เนี่ยก็ไม่รู้เลยว่าการจัดหน้าหนังสือการถ่ายปกการทำบทสัมภาษณ์เป็นยังไง ผมก็เลยใช้ชีวิตอยู่กับการเรียนรู้สิ่งพวกนี้มาหมดเลยนะครับเข้าร้านหนังสือไปศึกษาเรื่องต่างๆ สักหลายๆปี จนกระทั่ง มีวันหนึ่งฮะสักผมว่าสัก3 ปี4 3 ปี 3 ปีผ่านไป ผมก็มีโอกาสได้กลับมาเจอเพื่อนๆที่ WWF อีกครั้งหนึ่งในการนั่งกินข้าวกันนะฮะ ก่อนออกเนี่ยก่อนที่ผมลาออกเนี่ยมีคนหนึ่งคนมาทำงานแทนผม ผมเจอกันช่วงสั้นๆสักครึ่งเดือน เขาเป็นคนที่ย้ายจากฝ่ายอื่นมานะฮะ เป็นคนที่เรียกว่า ไร้ passion สิ้นดีในการทำงานนะครับ ไม่ได้รักโลกอะไรเลย นะฮะ เข้ามาด้วยบุญพาวาสนาส่งรู้จักกันมาอะไรประมาณนี้แหละเข้ามาแล้วก็มาทำชั่วคราวแล้วก็ตำแหน่งเอาทำไปกันแล้วกัน เขาเล่าให้ผมฟังว่าตอนนี้ปัญหาเรื่องโลกร้อน climate change วงการวิธีการเจรจา UNFCCC ถึงไหนแล้วไปถึง COP เท่าไหร่แล้ว แล้วก็ท่าทีโลกมีอะไรยังไงบ้าง ผมพบว่าถ้าเป็นทีมบอลนะครับผมอาจจะเป็นทีมระดับแชมเปี้ยนลีกเขาเป็นทีมระดับอบตวันนั้นผมแพ้ที่ทีมอบตยับเยินมากครับ กลับบ้านไปนอนไม่หลับเลยฮะ กลับบ้านไปแบบเฮ้ย คือเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราอะครับ สิ่งที่เราเคยภูมิใจมากว่าเฮ้ยกูเก่งมากในวงการนี้นะ ซึ่งไม่เคยมีใครบอกผมนะ <laughs> ส่วนผมเก่งเองเนี่ย มี มันหายไปแล้วอะครับ มีคนที่ถูกแซงโดยคนที่ไม่คิดว่าจะแซงผมได้อะฮะ ผมก็ทบทวนตัวเองหลายวันมากๆว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นกับเราวะสิ่งที่เราเชื่อมั่นศรัทธาและคิดว่าเราเก่ง แต่ว่ามันหายไปมันเกิดอะไรขึ้น คำตอบก็คือว่าเราหยุดการเติบโตสิ่งนั้นไป เราหยุดการทำการเติบโตในภาค NGO ไป เพราะว่าเราไปทำหนังสือไงล่ะ เราไปหัดเล่าเรื่องยังไงล่ะ เราไปหัดสื่อสารยังไงล่ะ ทุกวันนี้เรามีความรู้เรื่อง NGO เท่าเดิม แต่ด้านสื่อสารเพิ่มขึ้นว่ะ มันก็เลยออกมาเป็นการเบ่งบานใน งานสิ่งพิมพ์ 2 ชิ้น ซึ่งเกิดช่วงใกล้ๆกันนะฮะ ชิ้นแรกเป็นหนังสือแถมเล่มหนึ่งของ a day ชื่อว่า An Idea a Day to Change the World นะครับ เป็นหนังสือที่พูดเรื่องวิธีการช่วยโลกแบบ creative จากเป็นเคสต่างๆ แล้วก็ inspire คนมาก ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยไม่เคยมีวิธีการแบบนี้มาก่อนนอกจากการปิดไฟคนละดวงใช้ถุงผ้าแล้วนะฮะ เคสพวกนี้มันตื่นเต้นมาก แล้วก็ปัญหาคือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาทำหนังสือแถมกับ a day เนี่ยไม่เคยมีลูกค้ารายไหนเอาเลยนะครับเพราะบอกว่าเฮ้ยเอาไปก็ทิ้งมันไม่มีคุณค่าหรอกต้องอยู่เล่มเท่านั้น แต่เคสเนี้ยเป็นเคสที่ได้ทำเพราะว่าเพื่อนผมเป็นเจ้าของเงินนะฮะที่เป็นชอลซี่ก็บอกว่าคุณดาวบอกว่าเฮ้ยทำเลยก้องเราเชื่อก้องหลังจากนั้นปั๊บทำเล่มแถมกันมาตลอด ซึ่งหนังสือเล่มนี้มันก็พิสูจน์ได้ว่าหนังสือที่ดีก็คือหนังสือที่ดีนั่นแหละแล้วก็หนังสือที่ดีมันเปลี่ยนแปลงคนได้หนังสือเล่มนั้นถูกต่อยอดกลายเป็นหนังสือชื่อต้นไม้ใต้โลกต้นไม้ใต้ดวงอาทิตย์ดอกไม้ใต้โลกมากมายกลายเป็นหนังสือที่มีห้างสรรพสินค้าขอซื้อไปแจกกลายเป็นหนังสือที่มีโรงเรียนขอซื้อไปใช้เป็นแบบเรียนกลายเป็นหนังสือที่ มีคนขอสั่งซื้อไปใช้เป็นหนังสืองานแซ่ยึดคุณพ่อ นะฮะซึ่งผมคิดว่าผมตายได้แล้วแต่โชคดียังไม่ตายนะฮะ ก็เลยทำหนังสือเล่มหนึ่งช่วงใกล้ๆกันคือ a day เล่มต้นไม้ตอนนั้นเป็นยุคโลกร้อนเบ่งบานปัญหาโลกร้อนคุณเอากอมาพูดคนก็เฮ้โลกกันตามไปมากมายผมคิดว่าผมอยากจะช่วยโลกบ้างนะฮะแต่ว่าคงทำยังไงดีก็พบว่าปัญหาเรื่องโลกร้อนเนี่ยคนจำนวนมากเขาพูดกันในฝั่งของ ซอสการลดการปล่อยคาร์บอนแต่ผมอยากพูดในฝั่งอีกฝั่งนึงคือฝั่งซิงก์ก็คือฝั่งของการหาแหล่งดูดซับคาร์บอนคือต้นไม้นั่นเองผมอยากชวนคนมาปลูกต้นไม้กันนะฮะแต่ผมคิดว่าผมจะทำให้คนปลูกต้นไม้โดยที่ไม่บอกเขาว่าช่วยโลกร้อนนะฮะก็มีกระบวนการเนื้อหาต่างๆที่ล่อหลอกคนมากมายนะครับ แล้วก็มาล่อหลอกหมัดสุดท้ายหมัดก่อนสุดท้ายด้วยการบอกว่า หนังสือเล่มนี้เคยเป็นต้นไม้มาก่อนยิ่งคุณอ่านหนังสือเยอะคุณตัดไม้เยอะนะอยากตัดไม้เยอะอยากปลูกคืนบ้างไหมนั่นก็หนึ่งดอกนะฮะถัดไปจากนั้น แถมเมล็ดพันธุ์ให้ด้วยเลยครับ เมล็ดพันธุ์ดอกไม้อ่ะป๊อปหน่อยดอกไม้ก็เอาไปปลูกกันแล้วก็ไม่ได้แถมแบบ ง่ายๆคิดไปแล้วว่าอ่ะมีทั้งหมด8แบบนะครับ8แบบ อยากรู้ดอกแบบถ้าอยากรู้ว่าคุณได้อะไรไปก็ลองปลูกดูนะแล้วก็จะลองดูว่ามันอะไรขึ้นมาแล้วก็7ใน8แหละเป็นดอกไม้อีกอันนึงเป็นผักบุ้งนะครับคือไม่ใช่ดอกไม้แต่ว่ากินได้แล้วแต่ว่าเป็นเหมือนตัวโจ๊กเกอร์อะไรเงี้ยนะฮะสนุกล่อหลอกให้คนแบบปลูกเต็มที่ แต่ว่า ถ้าผู้ชายได้ไปล่ะถ้าผู้ชายหน้าตา โฉดๆรู้สึกว่าไม่เห็นเข้ากับเราเลยเราไม่ได้อยากปลูกดอกไม้อะเราจะเอาไปทำไมอะ ก็คิดอีกดอกนึงว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้น มันต้องทำประโยชน์ได้ก็เลยเขียนข้างซองไว้ว่า love at first seed มีดอกไม้มาให้แต่ยังไม่ได้ปลูก ดังนั้นเอาไปจีบหญิงได้นะฮะ ยื่นให้ช่วงเรื่องนี้ออกวันวาเลนไทน์ฮะตั้งใจไว้แล้วว่าให้ผู้ชายซื้อไปปั๊บยื่นสิ่งนี้ให้ผู้หญิงจีบหญิงด้วยดอกไม้ที่ยังไม่ได้ปลูก ก็นั่นคือวิธีการที่พยายามจะโน้มน้าวคนให้หันมาปลูกต้นไม้นะครับ